ปัญหาในไร่อ้อยก็เกือบจะ แก้ได้เกือบหมดแล้วครับ วิธีการปลูกการบำรุงรักษานะครับ การปลูกก็มีรถปลูกแล้วนะครับ มีปลูกทั้งปลูกแบบ ใช้รถไถที่คนหย่อนท่อนพันธุ์นะครับ หรือใช้เครื่องปลูกประสิทธิภาพสูงที่บิวเลตนะครับ ที่มีโฆษณาอย่าง ของตราช้างนะครับ ของสยามคูโบต้า มาแล้วครับ พี่ๆเขาจะเคลื่อนย้ายมาแล้วครับ สุดสมัยก่อนเนี่ยเขาจะใช้คำว่าสุดหล่อเครื่องแรงนะฮีโน่สิงห์ไฮเทคที่ทำโฆษณาทำการตลาดนะ สุดหล่อเครื่องแรง แล้วมันก็หล่อจริงๆครับยอมรับว่าเป็นรถที่อยู่ในความทรงจำนะครับ ผมมาเลือกไม่ถูกเลย ถ้าจะมีโอกาสได้ซื้อก็คือระหว่างล็อกกี้ครับ สิงห์ไฮเทคนี่หล่อครับ ตอนนั้นกระบวนการออกแบบพิถีพิถันมากนะครับ แต่ไม่ได้หมายความว่าวิกเตอร์หรือว่าเมกาไม่พิถีพิถันนะ คือหล่อครับ หัวก็เป็นเหลี่ยมหล่อสวยครับ เป็นรถที่ ทำตลาดให้กับฮีโร่ได้อย่างเป็นล่ำเป็นสันนะครับ FM 3M 360เริ่มกันใหม่ครับ ไปมา3รอบแค่นั้นเองนะครับ ก็เต็มรถ10 ล้อแล้วครับ เร็วมากครับ ต้องอยู่ห่างๆครับ การเตรียมแปลงปลูกเนี่ยนะครับ ของแปลงนี้นะครับ สังเกตว่ามันรถบรรทุก มันก็จะไม่ค่อยติดหล่มนะครับ เพราะว่ามีการปรับหน้าดินจนให้เหมาะสม กับ สภาพที่รถ จะใช้ใน รถสำหรับรถตัดอ้อยได้นะครับ แล้วก็ให้รถบรรทุกวิ่งได้นะครับ อีกคันหนึ่งก็เข้าไล่มาแล้วนะครับ กำลังไป นะครับกำลังเข้าไปในไร่เหมือนกันนะ ก็เริ่มทำงานกันตั้งแต่เช้าเลยครับ แล้วก็ขยันทำมาหากินนะครับเขาถึงร่ำรีมั่งมีร่ำรวยนะครับ ตื่นแต่เช้า ทำงานนะครับ ไม่ทำงานก็ไม่มีตังค์ มีแต่ 3M ทั้งนั้นนะครับเกือบ30 คัน แต่วิ่งจริงๆมันวิ่งได้แค่25นะครับเพราะว่าอีกที่เหลือก็จะไป ปลูกอ้อยนะครับ ตัดตั้งแต่ ตี 5กันนะครับ แดดออกแล้ว ข้างบนก็จะมีรถรอคิวอยู่ 3-4 คันนะครับ อัตรารถตัด 1 คันต่อรถบรรทุก10 ล้อ 5 คันนะครับ เดี๋ยวก็ตีวงกลับมา เที่ยวนี้ก็น่าจะเต็มครับอาจจะเป็นตัวใหม่เข้ามาลองอีก ก็เป็นวนวัฏจักรอยู่อย่างนี้แหละครับ ด้วย เทคโนโลยีสมัยใหม่ที่มันทำให้ กระบวนการเก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับทำได้รวดเร็วขึ้นนะครับ ตัดไม่กี่นั่นก็ได้แล้วนะครับ ปัญหาในไร่อ้อยก็เกือบจะ แก้ได้เกือบหมดแล้วครับ วิธีการปลูกการบำรุงรักษานะครับ การปลูกก็มีรถปลูกแล้วนะครับมีปลูกทั้งปลูกแบบ ใช้รถไถที่คนหย่อนท่อนพันธุ์นะครับหรือใช้เครื่องปลูกประสิทธิภาพสูงที่บิวเลตนะครับที่มีโฆษณาอย่าง ของตราช้างนะครับของสยามคูโบต้า ก็ใช้รถตัดนี่แหละครับอ้อยท่อนเทลงด้านหลังแล้วก็วิ่งปลูกได้เร็ว ได้งานเยอะขึ้นนะครับ การปลูกดั้งเดิมใช้คนปลูกจะไม่ค่อยมีละนะครับ ก็ครบถ้วนกระบวนความในการใช้เครื่องจักรเต็มรูปแบบใน ไร่อ้อยนะครับ ง่ายแหละครับบัดนี้เหลือที่แต่เฮาสิพัฒนาไปสู่ระบบอุตสาหกรรมแบบของออสเตรเลีย หรือว่า บราซิลนะครับ มาเส้นตกรอบบอลโลกเราเด้ครับ บ่ได้เข้าชิงที่หนึ่งเด้ มาแล้วครับ พี่ๆเขาจะเคลื่อนย้ายมาแล้วครับ สุดสมัยก่อนเนี่ยเขาจะใช้คำว่าสุดหล่อเครื่องแรงนะฮีโน่สิงห์ไฮเทคที่ทำโฆษณาทำการตลาดนะ สุดหล่อเครื่องแรงแล้วมันก็หล่อจริงๆครับยอมรับว่าเป็นรถที่อยู่ในความทรงจำนะครับ ผมมาเลือกไม่ถูกเลยถ้าจะมีโอกาสได้ซื้อก็คือระหว่างล็อกกี้ครับ สิงห์ไฮเทคนี่หล่อครับ ตอนนั้นกระบวนการออกแบบพิถีพิถันมากนะครับ แต่ไม่ได้หมายความว่าวิกเตอร์หรือว่าเมกาไม่พิถีพิถันนะคือหล่อครับหัวก็เป็นเหลี่ยมหล่อสวยครับ เป็นรถที่ ทำตลาดให้กับฮีโร่ได้อย่างเป็นล่ำเป็นสันนะครับ FM 3M 360นะครับ มันก็จะมีตัวเลขมัน 3H มัน195หรือไงนะเพราะผมจำข้อมูลนั้นผิด